อยู่ในย่านของปทุมธานีนะ ตลาดพูนทรัพย์นะครับ ตรงนี้ ทางเข้าที่หนึ่งนะทางเข้าที่สองตรงไหนวะฝั่งโน้นเปล่าวะ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์รวมของ อะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมแล้วกันนะครับ วันนี้ อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ระบุร้านไหนนะ เนี่ยข้างหน้านี้ก็จะเป็นร้านมินนี่นะครับ มินนี่อะไหล่แต่งนะร้านนี้ถือว่า คุณภาพดีกว่าอยู่ด้านหน้าเลยนะ คนมารอคิวเพียบเลยเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตได้นะครับ ร้านไหนที่มีคนรอเยอะๆเนี่ย ถือว่าเขา เอ่อทำงานแน่นอนเลย อะไหล่แต่งมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีทั้ง เปลี่ยนทั้งคันหรือว่าเสริมเป็นบางส่วนนะครับ เนี่ยอย่างร้านเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูนิดนึงนะ ขออนุญาตร้านเขาแล้วล่ะ เนี่ยนะครับ เสริมรถ ส่วนมากก็จะเป็นรถตามกระแสนะครับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ต้องออกตัวนิดนึงนะครับท่านผู้ชมว่าผมไม่ได้เก่งเรื่อง อะไรแต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้พาชมแล้วกันครับ แนะนำสถานที่แล้วกันนะครับ อ่า ตลาดพูนทรัพย์นะครับหมวกกันน็อกก็มีนะ หรือว่า อะไรแต่งต่างๆ แล้วเราเดินดูด้วยกันนะผมจะพาเดินเลาะๆไปเรื่อยๆนะ ตอนแรกก็มีท่านผู้ชมแนะนำว่า ให้มาเดินตลาดนี้ผมเข้าใจว่าเป็น อาจจะเป็นเครื่องเสียงอะไรพวกนี้นะ โอ้พามาดูจริงๆก็จะเป็น ร้านที่ จำหน่ายประเภท อะไรแต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่เห็นเขาเขียนว่าโหลดหน้า นะครับโอ้ย ผมก็เดินไม่ได้ดูหลังเลยนะครับ นี่ เราอยากแต่งให้มันสวยงามนะครับ อยากแต่งให้มัน ดูเท่ขึ้นนะครับ นี่ นี่ด้านหน้านี่นะ ผมอาจจะเรียกไม่ถูกเป็นบางส่วนนะครับ วันนี้พาเดินชมแล้วกันนะครับผม ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่มีรถมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะรู้จักตรงตลาดนี้นะ เนี่ย หลายๆท่านที่เคยมานะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นร้าน น้ำตาลอะไรแต่งนะครับ ผมอาจจะเอ่ยชื่อไปเรื่อยๆนะ อืมร้านนี้ก็คนรอคิวเยอะมากนะ ร้านใหญ่อยู่นะ รับจัดสภาพและตกแต่งรถทุกรุ่นนะครับขายอะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รับปรึกษาการเปิดร้านนะ